จำหน่ายเด้อไม่ต้องทำมาจากบ้านเด้อนะถือว่าทำบุญร่วมกัน แต่การลอยกระทงทุกครั้งก็ออกมาคนเดียวต้องซื้อ2ใบจะได้ครบคู่ ทำอะไรจะได้เป็นคู่ทุกอย่างเลยจริงไหม แล้วเรียบร้อยอย่าลืมนะสอยดาวรางวัลใหญ่ๆยังมีเยอะครับ บางคนบอกรางวัลใหญ่นี่ต้องแบกออกไปเลยนะเนี่ยถ้าเอาไว้เราเอาจับใหม่นะโอ้ไม่ใช่พูดเล่นนะได้แล้วแบกออกไปเลย บางคนเราได้ตู้เสื้อผ้าด้วยตู้เสื้อผ้าเอารถกระบะมาใส่เลย แต่ถ้าภาพยนตร์คืนนี้ความมันนะครับ หลังจากเสร็จพิธีการเรียบร้อย มาแล้วเรียนเชิญครับอย่ารีรอครับท่านที่ยังไม่ร่วมรอยเรียนเชิญทุกท่านด้วย เขาบอกการสืบสานประเพณีของไทยนี่1 ปี 1 ครั้ง เป็นการคารวะเจ้าแม่คงคา เอาสิ่งที่ไม่ดีลอยกับน้ำทิ้งไปเลยเอาสิ่งที่ดีเข้ามาดีไหม เอาความจนเนี่ยทิ้งไปเลยเอาแต่ความรวยๆเข้ามาดีไหมดีชอบเลย เอารวยแบบไหน รวย รวยเหมือนพวกโรบินสันเดอะมอลล์โอ้ ฟังยินดีกับวงแคน มาเด้อพี่น้อง number one เด้
สาวหญิงลีมาถึงแล้วบ่มีแนวฝากตอนนี้ มีแต่ใจดวงนี้มาฝากตอนเบาพี่ชายและกันจ้า ไม่ได้มาโกหกลวงหลอกลวงที่ยังรักเธอ ก็ใจมันได้เจอรักจึงบอกว่าเธอน่ะใช่ เธอมาทำให้ใจละเมอเธอเองเวลาจะเธอพยายามไม่มองไม่เธอแต่รู้
<laughs>
หัวใจเธอมาแลกเบอร์โทรได้ไหม โอ้ แค่อยากจะโทรบอกเธอและย้ำว่าเธอนั้นใช่
แค่อยากจะโทรบอกเธอบอกรักฝันดีไหม เธออาจได้นกตัวนั้นบอกรักทุกวันก็ได้
พอที่ว่ายังไม่มีใครแต่ใจมันลอยลอยชอบเธอไป เดี๋ยวเราเองจะทำยังไง
เธอทำให้ใจละเมอเธอก็เห็นเวลาเธอเธอ
มองเธอแต่ละที
แค่นี้ก็ love you baby
เธอคือ number one number one number one
เธอคือ number one number one number one
เธอคือ number one number one number one
มองเธอกี่ครั้งก็ใช่เลยคนนี้ หันไปมองเธอแต่ละทีแค่นี้ก็ love you baby Oh I love you มองเธอกี่ครั้งก็ใช่เลยคนนี้ หันไปมองเธอแต่ละทีแค่นี้ก็ love you baby เธอคือ
ไปเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ยาวๆ